สวัสดีค่ะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ Japlesaiha มื้อนี้ก็มาหาเอาเศษผักไปให้หมู ไปให้หมูเด้อพี่น้องเด้อ เขาเรียกไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็มาขอเศษผักก็คือมาหาเก็บเอานำหมู่นี่ล่ะพี่น้องค่ะ ก็มา ตอนนี้ก็เก็บได้สองถุงใหญ่ๆแล้วพี่น้องมาเบิ่งแต่ละมื้อว่า Japlesaiha เฮ็ดอีหยังเพราะว่าก็ต้องประหยัดเงินเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็หาเงินยากเป็นยุคของโควิด ก็เลย เศษผักที่เขาเจ้าบ่เอาก็จะไปให้หมู ลดค่าใช้จ่ายลงในการซื้อลำให้หมูเนาะค่ะเนาะลำให้หมูค่ะ เป็นบักมี่พี่น้องบักมี่
เคยกินแต่อันไอ้เขียวๆเอ้ยไม่ใช่เขียวๆดินวลๆน่ะ
นี่ก็เป็นเศษผักนะคะนะเศษผักที่เรามาเก็บกันค่ะ เอาเบิ่งว่าเขาเก็บได้หลายส่ำใดพี่น้องค่ะนี่ อันนี้ก็ใช่นะคะ นี่ก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อ Japlesaiha เก็บผักมี่พี่น้องค่ะไปให้หมูป่า นี่ก็เป็นการลดรายได้ของเฮานะคะเนาะโอนลดค่าใช้จ่ายในการซื้อห้ำได้3ถุงพี่น้อง1 2 2ถุง นี่ค่ะ นี่ก็เป็นตะกร้าที่มาเก็บนะพี่น้องเนาะตะกร้าที่มาเก็บบังเอิญว่าขาโทรศัพท์หักนะคะ ขอโทษหลายๆเนี่ยถุงที่3อันนี้ก็จะเป็นบักมี่นะคะนะบักมี่ที่เพิ่นบ่เอาเขาก็สิเก็บไปให้หมูนะคะเนาะก็ค่ะก็ขอบพระคุณหลายๆนะคะเนาะขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งติดตาม Japlesaiha ให้กำลังใจขอบพระคุณหลายๆนะคะเด้อตอนนี้ Japlesaiha ก็อยู่ที่ตลาด ช่วงนี้เขาก็มาหาซื้อของมื้อนี้ได้ละหมากลำไยไปทำบุญเด้อพี่น้องเด้อลำไย100 กิโลไปทำบุญเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ ที่วันนี้เป็นวันที่ 7เป็นวันที่ 7ที่เราทำบุญนะคะ ช่วงนี้ก็สั่งลำไยไว้อยู่นะคะ เวลาสั่งลำไยแล้วมันว่าง Japlesaiha ก็ย่างหาพวกอันเศษผัก พวกอันของกินที่จะไปให้หมูเขาก็สิได้ลดค่าใช้จ่ายลงเช่นลดห้ำลงนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปทำบุญกันต่อนะคะ เก็บเศษผักเกี๊ยข้าวหมูข้าวยังแล้วก็จะมาลำไยไปแจกนะคะ ได้ให้กับชาวบ้านที่ยังเดือดร้อนอยู่นะคะเนาะในช่วงโควิด ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะบ๊ายบายเก็บบักมี่นี่แหละพี่น้องคะที่ว่าบางคนเห็น Japlesaiha เก็บบางเทีก็เบปากเบข้างใส่เนาะค่ะเนาะก็บ่รู้ว่าต้องเบใส่เฮ็ดหยังเพราะว่ามันก็เป็นความจำเป็นเฮาเลี้ยงแล้วเฮาก็อยากให้เขากินอิ่มเพราะว่าคันเขาบ่อิ่มก็เดี๋ยวเบิ่งก็รีตนเลี้ยงแล้วก็ฮักเนาะพี่น้องเป็นสมาชิกในครอบครัวไปแล้วเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณมากๆนะคะ รักทุกๆท่านค่ะบ๊ายบาย